22 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้มาเดินสำรวจแปลงบุกอีกครั้งหนึ่ง บุกเริ่ม ให้ไข่นะครับ ต้นที่ล้มตายไปแล้วนะครับ ก็เริ่มทยอยสามารถทยอยเก็บ ไข่บุกแร่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะต้นที่แก่เต็มที่นะครับ ก็จะล้ม ลงแล้วนอนตายอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเก็บไข่นะครับเนี่ยไหม ไข่บุกนะครับ เพื่อนำไปไว้ขยายพันธุ์ ต่อในฤดูกาลถัดไปนะครับ ไข่ใบใหญ่เลยนะครับ เดินเก็บมาสักพักหนึ่งแล้วครับ นะผมได้ไข่มาพอสมควรเลย ครับ อันนี้เก็บรอบที่2แล้วนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเก็บได้ประมาณ1กิโลนะครับ สัปดาห์นี้ก็มาเดินสำรวจนะครับ ก็เก็บเพิ่มได้อีกนะครับ ก็น่าจะกิโลกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจกัน ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้นที่ ยังไม่แก่นะครับ ก็จะยืนต้นสีเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็จะเดินสำรวจไปนะครับ ต้นไหนที่แก่พร้อมที่จะให้ไข่แล้วก็จะล้มลง นอนกับพื้น ต้นนี้ไข่สมบูรณ์มากนะครับ แต่ว่ายังไม่แก่นะครับตัวนี้ สักพักหนึ่ง น่าจะ ได้เพราะฤดูกาลที่เราจะขุด เอาหัวบุกนี้ก็ ประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับ อันนี้นะครับ ต้องคอยมองดีๆ บางต้นเขาแก่ แล้วล้มไป สัปดาห์ที่แล้วอาจจะยังกำลังเหลืองอยู่ เราก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่า ต้นบุกเนี่ย ถ้าเราเห็นเขาล้มนะครับ เหลือง สถานีสมมติว่าต้นนี้เหลืองแล้วเราจับ แล้วขยับดู ถ้าเม็ดไม่หลุดนะครับ ไข่ไม่หลุดเราไม่ต้องฝืนนะครับ แสดงว่าเขายังไม่พร้อมนะครับ นี่ต้นนี้ ล้มละ เน่าเปื่อยไปแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ได้ไข่ 1 2 3 4 4ใบ 1 2 3ได้ไข่4ใบ ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเดือนตุลาเราก็จะมาขุดเอาหัวใต้ดินอีกนะครับ ตรงนี้ หนุ่มสวนยางว่าจะไม่ขุด ในความตั้งใจนะครับ ก็คืออยากจะรอ2 ปี ดูว่าปีที่2เนี่ยเขาจะโตไปขนาดไหน แต่เดี๋ยวดูตามสถานการณ์ก่อนนะครับ ว่ายังไง ใจนึงก็อยากรู้ว่า ที่เราปลูกไปลงทุนไปเนี่ย มันจะคืนทุนกลับมาให้เราปีแรกเท่าไหร่ นะครับ สำรวจไปเรื่อยๆต้นนี้เน่าแล้ว นี่ครับเขาล้มละ เขาล้มลง นะครับเขาล้มลง ตรงนี้น่าจะ2ต้นด้วยซ้ำไปนะครับต้นเดียวหรือ2ต้นไม่แน่อ๋อต้นเดียวแต่ว่าต้นนี้ไข่เขาให้เยอะนะครับนี่นะครับ นับดู1 2 3 4 5 6นะครับ6ไป เก็บเลยนะครับ อ๋อได้เยอะเลยนะครับ ต้องคอยสังเกตดีๆบางต้นมันล้มแล้ว เขาเน่านะครับ ต้นนี้เหลืองๆเหลืองอย่างนี้ต้องลองดูนะครับ ลองจับดู ถ้าเขายังไม่หลุดไม่ต้องไปฝืนนะครับ ให้เขาแก่เต็มที่นะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเขายังสามารถโตได้อีก เขาจะกินน้ำกินอาหารที่อยู่ในต้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะลงไปที่หัวใต้ดินนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาลงที่ไข่ ไข่ก็จะโตขึ้นอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขายังไม่หลุดเองนะครับ จับแล้วยังแน่นอยู่ปล่อยเขาไป เขาจะโตได้อีกนะครับ ไปดูต้นที่เขาพร้อมแล้วนี่ต้นนี้พร้อมแล้ว เน่าไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้แต่ไข่ให้เราต้องดูดีๆนะครับ ยิ่งปลูกร่วมในสวนยางเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายเหมือนกับเม็ดยางเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือเม็ดยาง อันนี้คือไข่บุก คล้ายๆกันแต่ว่าเม็ดยางมีลายนะครับ นี่ได้แล้ว1 2 3 4 ใบ นะครับ โอ้ วันนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะได้ถึง2 กิโล เพราะตอนนี้เก็บมาได้แค่ครึ่งทางอยู่นะครับ สำรวจต่อไป ต้องดูดีๆครับ บางต้นเขาเน่า ล้มแล้วเหลืองแล้วเน่าแล้วทิ้งไว้ไข่ให้เราทิ้งไว้แต่ไข่นะครับ ต้องดูให้ดี ต้นนี้ก็น่าจะยังไม่พร้อม ผ่านไปก่อน ก็เดี๋ยวหนุ่มสวนยางก็จะทยอย เก็บไปเรื่อยๆนะครับอีก2แถว ครับวันนี้น่าจะได้เยอะหน่อย ให้ดูต้นนี้ นี่ อันนี้ยังไม่แก่โตได้อีกนะครับยังโตได้อีก ปล่อยให้เขาโตได้อีก อันนี้ล้มไปแล้ว ปล่อยเขานะครับ ที่ล้มไปก็ปล่อยเขา หนุ่มสวนยางเห็นแล้วอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ได้อีกแล้วนะครับ น่าจะ 4-5 ใบนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปด้วยภาพ ไข่บุก ที่พร้อมในการเก็บเกี่ยวนะครับ สวัสดีครับ